ไปฮะ เดินเกมครับผม เฮ้ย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  จุ้ย ฟิก อ้าว ว้าวขึ้นชื่อว่าสิ่งบันเทิงนั้นเราก็ไม่ไหวที่จะคิดถึงพวกเกม พวกหนัง พวกละคร หรือแม้กระทั่งการเล่นกีฬา แต่ใช่แล้วครับ ทุกคนที่กดเข้ามาดูในช่องผม มันไม่ได้มีแค่เกมอย่างเดียว จริง ๆ ผมทำ spoil หนังด้วยนะ ลองไปหาดูกันนะ <laughs> เดี๋ยวลงคืนนี้ให้อีกคลิปเลย spoil หนังนะแต่ตอนนี้เอาไว้ก่อน เพราะเราจะมาเล่นตัวที่โกงที่สุดในเกม หรือคุณจะเถียงว่ามันไม่โกงอะตัวเนี้ย Aleister จับใครก็ได้ฝั่งตรงข้ามจะโกงแค่ไหนกูก็จับอยู่ แต่ที่สำคัญเพื่อนต้องช่วยด้วยนะ ถ้าเพื่อนไม่ช่วยนี่ก็ตายห่านแพลมมาเยอะแล้วฮะ ไปดู signature กันดีกว่า item ชิ้นแรกนะครับผมผมจะใช้รองเท้าวิ่งไวนะฮะงั้นต่อไปขึ้นเป็น Boomstick ก่อนที่จะขึ้นไปตัดเลือดมงกุฎทองและ Staff of Null และก้อนน้ำแข็งเป็นไงไวไวมากคลิปนี้ ส่วนพลังแฝงที่ใช้จะใช้เป็น Holy Thunder แล้วก็ Recovery Plus เป็นหลักนะครับผม เอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก บางทีผมก็รำคาญตัวเองเหมือนกันนะฮะ <laughs> แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะรำคาญ อธิบายอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ไปดูในตัวเกมเลยดีกว่า
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ID เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เฮ้ยจ้ะ ปะ ปับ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 สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ อยู่กับผมใน Just คนเดิมกับรายการ Just for ยังไม่โกนหนวดนะครับผม <laughs> วันนี้เราจะมาเล่น Aleister นะฮะ แล้วก็ โอ้โหฝั่งตรงข้ามมันตัวน่าจับทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะไอ้ม้าเนี่ย บอกเลยว่า Aleister <laughs> ผมเคยไปดู stream ใครก็ไม่รู้ท่านผู้ชมเป็น pro player คนหนึ่งนี่แหละนะฮะ เป็น pro player คนหนึ่งเป็น pro player จริงๆเลย เขาบอกว่าตัวที่โกงที่สุดในเกมคือ Aleister ไป <laughs> คือมันไม่ใช่การประชดนะเว้ย Aleister มันเป็นตัวที่โกงจริงๆอะถ้าเพื่อนตามได้ท่านผู้ชมงงไหม มันเป็นตัวที่โกงมากนะครับ ถ้าเพื่อนตามได้ <laughs> คือมันจับใครก็อยู่ จับใครก็อยู่ โอเค วันนี้เรามาเล่น Aleister กันนะครับผม อุ้ยแก๊กมันรอดึงอะเพื่อน อุ้ยอ้าวกูว่าแล้วเชียว ตายไปหนึ่งครับ <laughs> กูว่าแล้วเชียวมันยืนรอดึง โอ้โห ดีดมาแบบนี้ โอ้โห คำตรงคำเตือนไม่มีเลย <laughs> คำตรงคำเตือนไม่มีเลยไวโอเลตบอก โอ้โห กูจะเตือนมึงยังไงอะมึงดีดมา ตอนที่เราดีดมานี่ตัวเราจะอุ้ยเดี๋ยวมันจะดึงมันจะดึง หลบนะ วิธีการหลบแก๊กก็คือเดินหลบโง่ๆฮะ เดินหลบโง่ๆแบบเฉียงออกนิดนึงก็สามารถหลบได้แล้วแล้วใครไปทำอะไรตรงนั้นวะเนี่ยเฮ้ยแก๊กมึง อะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยโดนช็อตไปดี แรงมาก Aleister แรงมากแรงมาก แรงมากครับผม เดี๋ยว <laughs> มีการด่าว่าไอซิป อะไรวะวิปตายเหรอ วิปฝั่งตรงข้ามตายเหรอ ไม่ใช่นี่วอลขาดตายนี่ โอเคครับผมมาผมขึ้นเป็นเรียกได้ว่า Boomstick ก่อนตัดเลือดนะฮะ ระวังมันดึงด้วยนะ Aleister เป็นตัวที่ skill 2 skill 1แรงมากในช่วง late game แรงแบบแรงโคตรๆข้อเสียอย่างเดียวของ Aleister ก็คือไม่มี skill พุ่งหนีแค่นั้นแค่นั้นจริงๆนะครับ แค่นั้นจริงๆดักก่อนอุ้ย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 วิปฟาร์มวิปฟาร์มเฮ้ยจับปั๊บปั๊บจับปั๊บโอ้ยโดนลูกบอลโดนลูกบอลโดนลูกบอลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันเอาวิปเดี๋ยวนะ กดลงได้ไหมจ้า ออก ไปกดลงเครื่องพอดีมันดึงพอดี โอ้ sorry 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 สิเนกัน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 เนก กูก็ไม่คิดว่ามึงจะดึงตอนนี้ กดลงเครื่องกดปุ๊บดึงปั๊บ เกือบตายเลยฮะท่านผู้ชม โอเคได้มังกือมาฮะ ultimate พร้อมมาบอกเลยว่าความโกงของ Aleister อยู่ที่ไหนอยู่ที่ ultimate นี่แหละนะฮะ <laughs> ผมว่าถ้ามีการ rework Aleister ใหม่แล้วเนี่ยแล้วแบบมี skill ให้มันพุ่งได้หนึ่ง skill เนี่ยผมว่า <laughs> แม่งติด meta <laughs> ติด meta ตลอดกาลนะครับโอเค แค่นี้ก็เก่งแล้วฮะมาเตรียมพร้อม ultimate พร้อมแล้ว รู้สึกไวโออุ้ยไม่มีใครช่วยเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่เยอะอยู่นี่เยอะอยู่นี่เยอะอุ้ยจะตายนั่นน่ะอุ้ยโดนดึงโอ้ยชิปชิปชิปกูชิปมากตอนนี้โอ้โหทั้ง บ้าเอ้ยทั้งดูดทั้งโล่ทั้งลูกบอลอะไร ซิปเรายังไม่มีล้าง ได้เวลาแก้แค้นโอ้ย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 โอ้โห อุ้ยเมื่อกี้ฟอร์เรนเราไปลำในป้อมสวยมากฮะท่านผู้ชมสวยมากๆแต่เกือบฆ่าวอลขาดได้ฮะ เกมนี้มีวอลขาด offlane บอกเลยว่ามันขึ้นม้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะพยายามจับมันนะ <laughs> เพราะว่าอุ้ยอุ้ยเอาจับให้เลยน่ะจับเฮ้ยในป่าในป่าในป่าเออสวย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 อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นต่อได้ต่อได้ต่อได้ ต่อได้ต่อได้ต่อได้เหมือนเชือกอ่ะเออเคยเห็นเชือกไหมเขาสามารถเอาแบบเอามาพันกันได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเชือกวะเนี่ย <laughs> ไป ซิปอมคีป ปึ๊บแสดงว่ายังไม่อยากเล่นใช่ไหมอมคีปออกมา งั้นเราต้องกลับมาเคลียร์กลางก่อนนะฮะท่านผู้ชมเพื่อความรวยครับ Aleister ก็ต้อง สุดท้าย mage ก็ต้องรวยนะครับผมเพื่อของนะฮะ อย่าให้เพื่อนมา tag เยอะจริง <laughs> mage ในเกม ROV นี่เป็นอะไรที่น่าสงสารมากเพราะว่าเพื่อนมา tag บ่อยมาก นะครับ วึบปั๊บจับเลยได้จับเลยได้จับเลยจับเลยจับเลยทัสนี่ไงเห็นไหมโกงไหมท่านผู้ชมวาง skill 2ปุ๊บจับปั๊บแทงตายปุ๊บไม่โกงมันจะไปไหนโอ้ย นะครับ เสียงเดียวไม่มี skill โดดนี่แหละ <laughs> โอเคนะได้บูมติ๊กมาแล้วเตฟอร์เรนเคลียร์กลางให้เรางั้นเราเล่นกับเพื่อนก่อนฮะอยู่เพื่อนก่อน อยู่กับเพื่อนก่อนกดดันเอาป้อมกดดันเอาป้อม เกมนี้มันฝั่งตรงข้ามมันต้อง late นิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาใช้เป็น2 carry นะ เขาใช้เป็น2 carry นะครับส่วนเราเป็น ROE ป่านะเฮ้ย จับเลยสิงี้จับเลยสิงี้สวยโอ้มันลงมาเอามันลงมามันตามมาแล้วตามมาแล้ว3วิ2วิ1วิ เรียบร้อยอมตะมึงหายไปแล้วจะเออ เล่นเอาไวโอแล้วเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> 3วิอมตะมันหายฮะท่านผู้ชม โอเคดัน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 ท่านทัน มาซิปตีกลางกันเพื่อน ซิปนายอมเราทำไมวะ <laughs> โอ้โอเค ขอตีทีนึง ไปฮะเดินเกมครับผมเฮ้ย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  จุ้ย ฟิก อ้าวว้าว อย่างเซียนนะครับน้องๆผมไม่อยากใช้ประโยคนี้เลยว่ามัน เรียกได้ว่ามันซ้ำกับยูทูบเบอร์คนอื่นฮะ <laughs> ถ้าสไตล์ผมเนี่ยผมต้องบอกว่าไม่ <laughs> กูทำได้ไงวะเนี่ย <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยเฝ้าลำแสงมานะครับ channel อื่นนี่จะบอกว่าเนี่ยพี่โคตรเก่งเลยครับน้องๆดูสิครับน้องๆนะครับส่วนผมเนี่ยผมจะบอกว่ากูทำได้ไงวะเนี่ย <laughs> นี่คือประโยคเด็ดของผมใครเข้าวะเอาอีกเข้าช่วยไงเนี่ยเฮ้ยปั๊บปับจับแล้วปับจับแล้วจับแล้วเรียบร้อย ตายไปตายไป Aleister เก่งมากฮะเก่งไหมฮะ <laughs> จริงๆตัวมันเก่งถ้าเพื่อนเรา เรียกได้ว่ามีตัว burst เยอะๆนะฮะท่านผู้ชม Aleister เหมาะมากๆนะครับถ้าเพื่อนมี burst เยอะๆนะเกมนี้ฝั่งเราเรื่อง burst ไม่ต้องห่วงฮะทั้งฟอร์เรนไวโอเลตน้องอ้อยอีก ROE บอกเลยว่าเรื่อง burst เนี่ยเราจับให้นี่ตายแน่นอน หลบก่อนอย่างสวยนี่ซิปก็อมสวยมาก ลงเครื่องก่อนฮะ ฮึบปั๊บ เขายังไม่ปล่อยป้อมกลางง่ายๆดีแลกกันกลางดีอยู่นะเฮ้ยดูใครหายใครหาย <laughs> ซิปหายซิปหายเลยเมื่อกี้หุยน่ากินมาก น่ากินมาก กำลังมาช่วยอยู่ อมกู อมอดอ้าวมึงปล่อยกูลงทำไมเดี๋ยวกูไม่ได้ <laughs> ไอ้ซิป ไอ้ซิป <laughs> โทษโทษท่านผู้ชมผมไม่ได้กดลงเครื่องนะเมื่อกี้ผมไม่ได้กดออกเครื่องผมไม่ได้กดลงโอ้โหป้ายรถเมล์ฮะ เรียกได้ว่าผมยืนเกาะประตูอยู่ฮะแต่ว่าผมไม่ได้กดกริ่งเว้ยแต่ว่าผมโดน <laughs> ผมดันโดน คนขับเตะลงมา <laughs> ซิปแม่งกดปล่อยอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยฮา ขอโทษ <laughs> เออเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ตายฟรีเลยครับ ผมไม่ได้กดอะไรเลยผมไม่ได้กดปล่อยเลยนะเพราะว่ามันเข้าไม่ได้แล้วไง มันเข้าไม่ได้แล้วไฟเมื่อกี้อ่ะก็เลยแบบ โอเคปลอดภัยอยู่ในตัวซิปปลอดภัยหาอะไรแล้วซิปกด <laughs> ซิปกดปล่อย <laughs> แล้วหวยมาลงที่กู ไอ้เจ้าม้าโอเคฮะเลิกบ่นไปจับม้ากันเถอะฮะท่านผู้ชมจับม้ากันเถอะฮะจับให้แล้วเรียบร้อยฆ่ามันเบิร์ดเร็วเบิร์ดนั่นเห็นไหม โกงไหมฮะความโกงอ้าวแล้วกูโดนอีกแล้วไปสิครับ flicker มีเก็บไว้ทำแมวอะไรละ <laughs> เก็บไว้ทำแมวอะไรล่ะครับ ไปแล้ว ช็อตคีปช็อตคีป อยู่ใกล้แบบช่วย นี่ทำไมจะ <laughs> ใช้คำว่าเฟื่อนอยู่ใกล้ๆเฟื่อนเข้าไว้นะฮะ อะไรคือเฟื่อนท่านผู้ชมเข้าใจไหมกำลังเป็นกระแสอะไรช่วงนี้เฟื่อนฮะคำว่าเฟื่อนเนี่ยคือเป็นมากกว่าเพื่อนนะฮะแล้วก็เป็นมากกว่าแฟนนะฮะแต่ไม่ใช่แฟนนะฮะ <laughs> เฟื่อน เฟื่อน มาเฟื่อน เฟื่อนเราโอ้เราโดนลูกบอลเฟื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราขอจะเดี๋ยว ผมกลัวอย่างเดียวว่ะผมกลัวเวลาผมจับแล้วซิปอมผมอะคือมันจะนั่นไงยิบหายแล้ว ซิปถอยออกมาถอยออกมา โอเคได้อยู่ผมต้องกลับก่อนนะ โอเค คือเวลาเราจับแล้วแบบถ้าซิปเกิดอาการอยากอมขึ้นมาเว้ยเกิดอาการอยากแบบว่าดูดวบขึ้นมาเนี่ย ulti เราหายเลยนะเว้ย <laughs> คือถ้าเราจับอยู่แล้วแบบซิปอมปุ๊บ ulti ที่เราจับอยู่นี่มันจะหายไปเลยเว้ยทำให้ฝั่งตรงข้ามนี่หลุดการจับเว้ย โอเคประมาณนั้นนะ เราต้องดันก่อนที่จะไปช่วยโอเค จะได้คีปสูงสูงคีปสูงสูงใคร 1-3 อยู่โอ้โหฟอร์เรน 1-3 มาช่วยแล้วครับถ้านายรอดนะ ขอโทษที่มาช้าผมมาช้าจริง โอเค ผมมาช้าจริงผมมาช้าจริงตอนแรกผมว่าจะเคลียร์ผมว่าจะวิ่งไปเคลียร์บนไง <laughs> ผมว่าจะวิ่งไปเคลียร์บนนะตอนแรกอะในความคิด แต่พอวิ่งไปได้ประมาณถึงบับบูโอ้โหเพื่อนไฟกันอยู่เลนล่างกูก็วกกลับสิครับเฮ้ยเดี๋ยว หลบได้ แล้วก็ออกแล้วออกยังไงอะฮะแล้วจะให้กูออกยังไงเลย <laughs> flicker ไม่มี ตายไปซะเถอะ Yorn จำนนครับ Yorn จำนนให้ฟ้าดินแยกรถไกลกัน โอเคไปกันต่อนะครับผมกว่าจะเกิดมาได้ตั้ง20วิฮะ คนเราเวลาตายไปเนี่ยท่านผู้ชมถ้าทำบาปเยอะแค่ไหนเนี่ย พระพุทธเจ้าจะบอกว่าเรายิ่งต้องตกนรกนานนะครับผมเป็นแบบพันๆปีนะฮะแต่ว่า ในเกมเนี่ยสุดยอดมากเลยนะฮะตายแค่30วินี้เราก็สามารถเกิดใหม่ได้แล้วนะ <laughs> <laughs> มันดีมันดีจังเลย มา เอาขอโทษกูทำไมอ่ะ อ๋อมังกรเล็กเหรอ ไม่เป็นไร <laughs> โอ้โหขอโทษ อ๋อเขานึกว่าเราจะเอาเหรอ เฮ้ยผมไม่ได้จะเอา เอาไปเลยก็ได้ ผมมีรองเท้าวิ่งไวนะ เออผมเอามามันก็มันเสริมกันเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันหุยหุยหุย วับวับจุย อุ้ยกูน่าจะกดหนึ่งก่อน อมไปไหนอีกเลยเนี่ยเพี้ยน โอเค น่าจะหนึ่งก่อนแล้ววางสองแล้ว ulti คือตายเลยนะแก๊กเมื่อกี้แก๊กตายเลยนะเพื่อนเราพร้อม <laughs> เพื่อนเราพร้อมมากเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรฮะ อุ้ยเขากันบ้านเก่งอยู่นะซิประวังเรียบร้อย ช่วยปึ๊บจับแล้วก็จับหนึ่งทีเข้าเลยฟอร์เรนเร็วๆเลยเร็วๆเร็วๆอ้าว ชิปหายแล้ว หลบก่อน โอ้ย เออดีนะมันยังตาย โอ้ยนี่ไง <laughs> นี่ไงประโยคที่ผมพูดตอนต้นเกมก็คือ เฮ้ยเมื่อกี้ซิปอมตอนผมจับแก๊กอยู่ซิปอมปุ๊บโอ้โหแก๊กโดนหายจับฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้ฟอร์เรนเราเข้าไปลำใส่แก๊กแก๊กหนีได้ <laughs> แก๊ก แต่แก๊กก็ตายอยู่แต่ฟอร์เรนเราก็ตายเพราะว่า <laughs> ต้องตามเข้าไปหลังป้อม <laughs> โอเคเบตรงนะครับขอได้ไหมบัฟฟ้าเนี่ยเออสวยงามครับผมมาตีดาร์กตีดาร์กตีดาร์กกันเถอะตีเข้าไปอาอุยตีเข้าไปตีเข้าไปเราช่วยอยู่อุ้ยมีคลิปหนึ่งกองเพื่อน ครึ่งหลอดนะเดี๋ยวเรา ตีคลิปแป๊บหนึ่งนะเพื่อน เราต้องเคลียร์คลิปออกไปแล้วเราก็จะไปช่วยนายตีต่อนะครับเพื่อน เรามาแล้วอ้าว เฮ้ย อ้าวแล้วมัน อ้าว เราไม่ยืนตีต่ออ่ะอ้าวอีเราอ้าวเราไปอ้าว <laughs> เราไปตายอยู่บน เฮ้ย อะไรทำไมไม่ยืนตีต่อ โอ้โหแค่เดินลงไปเคลียร์คลิปแป๊บเดียวนึกว่า <laughs> กูจะหนีเหรอ อะไรกันโอ้โหป่า คือป่าครับป่าคุณเลเวล15แล้วนะครับคุณโซโล่ได้ครับเอาจริงเลยนะครับ <laughs> คุณโซโล่ได้นะผมถามป่าแป๊บผมงงมากเลย ในช็อตนี้ทำไมไม่ตีของให้ตายครับคุณป่าครับ ทำไมคุณไม่ตีให้ตายฮะ คุณตอบผมมาเดี๋ยวนี้ ตอบผมมา ตอบผมมาเฮ้ยแต่เพื่อนโดนไล่โอ้ยมามึงไม่ต้องลงเครื่องมึง ไม่ต้องลงเครื่อง อ๋อ ไม่โอ้ บอกว่าไม่มาสักคน คือ ก็จะช่วยอยู่ โอ้ คือเห็นเราเดินหนีแล้วแบบคิดว่าเราไม่ช่วยแล้วแบบก็เลิกตีไปเลยอย่างนี้เหรอ เนี่ยเราก็เสีย dark โอเคฮะดีนะที่มังกรมัน <laughs> ดีนะที่เกมมันยังนำอยู่โอ้โห มีเหตุการณ์นี้ได้กันบ้านสนุกสนานได้กันบ้านสนุกสนานแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยไบอะไรจะอุ้ย ผมหน้า flicker ไปจับ ถ้าผม flicker ไปที่ผมโดนดีแลกผลักนี่คือ ถ้าจับแล้วก็โดนดีแลกผลักก็คืออันนี้ก็หายเหมือนกันนะเว้ย ulti เราก็ cancel เหมือนกันนะฮะ มา ระวัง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 เพื่อนไปตีมังกรนะครับอ่ะช่วยเอาอีหน่อยจิ้มช่วยมันเลย ไปช่วยมันเลย มันเห็นผมอยู่ล่างแล้ว มันต้องมาล่างแน่ๆมันมาล่างแน่มันมาล่างบ้าอะไรเรามันล้าได้อีกแล้ว โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย สูทำอะไรกัน โว้ว มาอยู่ มาอยู่ จับให้ ตายหนึ่งเออได้มังกรแต่มึงตายสองมึงคุ้มปะล่ะ ทีมกูไม่ตายสักคน ทีมกูไม่ตายสักคนบอกเลย โอ้โหโดนซิปลัด <laughs> โดนซิปอติลัดมังกร อุ้ย มันอะไรกันเนี่ย เกมนี้เนี่ยทำไมเดี๋ยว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 ไม่เอาแบบนี้ เสียวเสียวอะจับหมาจับหมาเออเออเออ มาชิบหายท่านผู้ชมหมามันลงเครื่องได้ โอเค เกาะเพิ่มเกาะซิปมา แต่ ตายอยู่ดี ROE มาแล้วยังไงครับผมเรียบร้อยฮะช็อตนี้ครับผมแพ้แล้วฮะ bye bye ครับกดปิดคลิปได้เลยนะฮะยัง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  ROE ออก ROE ออกควานเหรอ อุ้ยนี่มันเซตดอยเซอร์ เออผมเห็นดอยเซอร์ทำอยู่นะฮะสำหรับเซตนี้ขวานฟาร์มความซาขวานฟาร์มสเปียร์ลองกินุสนะฮะ โอ้โห แพ้แพ้ไปว่างั้นโอ้ยท้อขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนฮะ แค่เล่นเกมแค่นี้มันท้อขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โอเค ของผม full แล้วนะ ตอนนี้ผมมี เรียกได้ว่า Arctic Orb 1 อัน ถ้าใช้ Arctic Orb เสร็จแล้วก็กดขายเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดก็ได้นะฮะ แต่ว่าต้องมีเงินด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีเงินจนมี 85 บาท <laughs> โอเค เราจะไม่แพ้ เราจะไม่แพ้ เชื่อเถอะ นะ มั้ง <laughs> มั้งเคลียร์ creep ไวเคลียร์ creep ไวพวกคุณจะแพ้ได้ไงเล่า พวกคุณมีผมอยู่ พวกคุณไม่รู้หรอ มันตี dark อีกแล้วฮะ ต้องลุย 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 เดี๋ยวโอ้ย มึงมาเดินติดอะไรตอนนี้เนี่ย นิ้ว เลื่อน ชิบหายใบอยู่ตรงนั้น dark จะตาย dark จะตาย ผมวางวัก dark ก่อนแล้วจับแก๊ก สวย สวย burst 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 โอเค เออ dark จะตาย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  นั่น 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 <laughs> ปล่อยบนดีกว่า ปล่อยบนดีกว่า ปล่อยบนแล้วให้เพื่อนดันล่างฮะ ขอได้ไหม ขอได้ไหม โอเค เราเอาแล้วกันนะ เพราะว่า ROE ไม่ได้ใช้ครับผม โอเค ปล่อยบนแล้วก็ดันบนไปฮะ เพื่อนอย่าเพิ่งไฟก็ดีนะ กูไม่ได้อยู่ใกล้นะ บอกเลย กูดันให้อยู่นะ ดันให้อยู่นะ แค่ตอดตอดพอนะ แค่ตอดตอดพอนะ ดันมาดันดอน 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 ไปฮะท่านผู้ชม อุ้ย อีคีบ้าตัวเล็ก ไม่ตายสักทีวะ creep เนี่ย โอเคมาภารกิจปกป้องมังกร ปกป้องมังกรให้ตีบ้านให้แตก เรียบร้อยบึ้ม ได้2ป้อมเปล่าวะ เอาอีไปกันล่างอยู่ฮะเฮ้ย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 มาขึ้นมามาขึ้นมามาลงมามาลงมาขอจับม้าหน่อย flicker หลบ ย่าเอ้ยโอเคนะมีอาร์ติกอฟ <laughs> เอ้ย เฮ้ย จบซิปบอกจบได้ไม่จบจบได้ยังไงวะเพื่อนมันเดี๋ยวมันจะโอ้มันจะดึงเออนั่นแหละครับผมโอเคสวย <laughs> นายอย่าปล่อยเราลงเครื่องเหมือนตอนนั้นอีกนะ <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้ซิปบอกว่าจบได้ไม่จบเหรอมันจบได้ยังไงวะ ดูตัวกันบ้านมันดิตัวกันบ้านมันก็ไม่ใช่ขี้ๆแล้วเว้ยบอกเลย โอ้โหทั้ง2 carry ทั้งซิปเอ้านั่นเออซิปตายเนี่ยอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ยมีได้อย่างงี้ไม่ได้ โอเคอ้อยฆ่าซิปได้ฮะ เหลือแต่ไอ้บ้านี่แหละอุ้ยเจ้าฮู้ อุ้ยมันเหยียบ skill เราทีเดียวครึ่งหลอดเอามึงตายสิครับไม่ต้องแปลงหรอกล่างนะเอื้อ <laughs> มันเหยียบ skill 2เราทีเดียวครึ่งหลอดโอ้ท่านผู้ชมตี ตีตีตีมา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 เรียบร้อย GG ครับผม เกมครับเกม <laughs> โอ้ยเหนื่อย เล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะครับ นานๆเล่น Aleister ที วนเวียนแม่งหยุดอยู่นี่แหละวนเวียนอยู่หลัก 10 20 ดาว 10 20 ดาวอยู่นี่แหละ นะครับ ทำไมท่านผู้ชมสงสัยไหมครับผมว่าทำไมผมไม่ขึ้นไปดาวสูงๆฮะ ง่ายๆเลยฮะผมขี้เกียจครับ <laughs> ผมขี้เกียจเล่น <laughs> อันนี้ผมพูดแบบตามความจริงเลย โอเคนะครับผมคะแนนสกอร์เราก็5 4 13นะ ของ full ได้ 8.2 มา ได้อันดับ 4 นะ น้อยสุดเป็นฟอร์เรน อุ้ยผมทำ damage เดี๋ยวนะผมโอ้โหผมทำ damage ไป 90,000 เลยนะ ผมก็ทำ damage เยอะอยู่นะ เข้า fight ก็โอเค น่าจะเป็นที่ค่าน้อยฮะ <laughs> น่าจะเป็นที่ค่าน้อยเพราะที่คะแนนน้อยเพราะค่าน้อยแน่เลยนะครับจริงๆ Aleister ไม่ใช่ตัว ค่าแบบค่าเวอร์ๆหรอกนะฮะมันเป็นตัวช่วยให้เพื่อนฆ่าซะมากกว่านะ main Aleister จะรู้ดีนะครับผมเวลาจับเราไม่ได้ฆ่าหรอกนะฮะ <laughs> ถ้ามันไม่ฟลุกแบบว่าโดนช็อตแบบชึกช็อตสุดท้ายแบบว่าเพื่อนแบบกำลัง skill ใส่มันพอดีแล้วแบบเราได้ฆ่า <laughs> ซึ่งยากมาก โอเคกล้องดับแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ see you again next time ใครที่รอ spoil หนังรอคืนนี้ได้เลยนะฮะ